กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุกูสกลสวัสดีเด้อพี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวเนาะมาพี่น้องคลิปนี้กับสาวหล้าก็พามากินอีกแล้วทุกคน พามากินตำข้าวปุ้นพี่น้อง ตำข้าวปุ้นเนาะแบบแซ่บๆเลย ว่าไปนำน้ำลายก็ใหญ่ไปนำ กินกับปลาขาวทอง อ่าปลาขาวทองสลาปลูกเองเด้อพี่น้อง อยู่ปลูกใส่กระถาง เดี๋ยวสลาสิเอาให้เบิ่ง แล้วก็มี ดอกเห็ดนำพี่น้อง นี่ หมูทอด หมูทอดสลาเห็ดเอง ตำขนมจีน อืมอันนี้ไส้กรอกอันนี้เสือเนาะ อันนี้หมูทอดของสลา หมูทอดสลาเห็ดเองพี่น้องเอ้ยเห็ดเห็ดขายเนาะสลาเห็ดขายขายเองใครสนใจก็ทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อ สลาส่งให้ หมูทอด แซ่บๆอืม ว่าแล้วจะห่างพี่น้องลงมือ ชิมนมจีนตัวเองตำก่อน อืม แซ่บแซ่บอืม กินกับผักขาวทอง เอามักถั่วดินโรยก่อนพี่น้อง แซ่บเลย ตำเอง โรยถั่วดินลงไปเนาะ อืม แซ่บเลย ใครสนใจกะ มากินนำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากใครน้ำลายแตกมากินนำกันได้เด้อ <laughs> ใครอยากไปน้ำลายแตกมากินนำกันได้เด้อ มีต้มไข่นำไข่ก็ทันได้ปอก ทันได้แกะพี่น้องไข่กะ โอ้ยเป็นไข่ลวกอืม เจ็บไข่พิษพี่น้อง <laughs> ไปเอาไข่ลวกมา แซ่บเลย มามาทุกคน มากินน้ำสลัด เพราะว่าลายยายห่างพี่น้องลงมือเลยนะ ซีบไปแล้วเมื่อกี้คำหนึ่งแซ่บหลาย อืม อืม แซ่บแห้งอะไร อืม ผักข้าวทองคุย ไปหูจักพี่น้อง บัญชลาเอิญผักข้าวทอง แต่ แต่ละ ท้องถิ่นเอิ้นคือกันเนาะ นี่ใบมันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง สลัดปลูกกินเอง ปลูกกินกับตำกินกับส้มตำ แซ่บกินกับส้มตำนะพี่น้อง อืม อืม เพื่อนอะถั่วดิน มันมัน กินกัน อือหือ อร่อย มาเด้อทุกคนมาเด้อมากินน้ำสลัดเด้อ สลัดพากินได้มันนี่ได้ อืม อืม กินกับหมูเด็ดเดียว แก้มหมูเด็ดเดียว แซ่บแห้ง ดอกผัก รสชาติของผักอันนี้มันสิออก ส้มๆพี่น้อง เรากินกับส้มตำแล้วแซ่บ ไส้กรอกอีสาน อันนี้ก็หมูทอดแดดเดียว หมูทอดแดดเดียวสละเห็ดเนาะ สละเห็ดเอง อืม แซ่บโพดแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย สองตีนสองมือ เอา อาจจะกินบ่สุภาพเด้อพี่น้อง สลัดกินบ่สุภาพเนาะเอามือยุบเลย ถ้าเอามือยุบแล้วมันแซ่บ สำหรับสลัดนะ เอามือยุบแล้วแซ่บพี่น้อง สลัดมั่งหมักผักขะทองอืม เด็ดมาหน่อยโพดพี่น้องอืม เด็ดเอาในกระมัง เด็ดอยู่ในกระมังหมู ในกระมังอันนั้นเลย สลัดปลูกใส่กระมังพี่น้อง กินอยู่ดาดฟ้า กินกินอยู่ดาดฟ้าฟังเสียงนกเสียงกา ห้อง ธรรมชาติ ธรรมชาติคักหลายพี่น้องอะ มามา บรรยากาศยามแลงๆ อืมสลัดว่าสิบ่เผ็ดเผ็ดเฉยพี่น้อง อืม ดอกผักสลัดลวก สลัดลวกมาน่ะ อืม คักๆ กินคนเดียวคือเก่าพี่น้อง ฮะ อืม สลัดไปสิบ่เผ็ด เผ็ดเฉยพี่น้องเอ้ย อืม เผ็ดแห้ง โอ้ยมันก็ดินหน่อยเนาะ ขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้อง กินน้ำก่อนหน่อยหนึ่งเพชรเลย อืมเผ็ดแห้งอะไรนี่ อืม นี่จะมีดอกผัก แก้เผ็ด เอาละทุกคน มาหนึ่งสลัดขอ จบคลิป จบคลิปเพียงเท่านี้ก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวก่อน ขออนุญาต กินน้ำอีกก่อนเผ็ด เอาละทุกคนเนาะมาหนึ่งสละขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้สละเด้อทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรตำนมจีนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสละมัก มักกินแห้งตำนมจีนเนาะมันแซ่บ ตำกินเอง ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพอกันคลิปหน้าเมนูหน้าพี่น้องบ๊ายบายทุกคนขอขอบใจทุกคนนะที่เข้ามาหับเบิ่งหับชม มาหับเบิ่งหับชมช่องสาวหล้าพากินเนาะแล้วก็ฝากติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้สาวหล้าเนี่ยเด้อจ้า บ๊ายบาย